Fortuner เข้าใหม่ครับเพิ่งชงเสร็จใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ อีกหนึ่งคันได้เป็นสีขาวมุก มีแค่คันนี้คันเดียวในเพชรยนต์ คลิปนี้ผมพาดูรอบคันนะครับ ทุกหัวน็อตทุกจุดทุกอนูรูขุมขนบอกเลยคันนี้โคตรน่าใช้ ในราคาไม่แพงนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 15,000 บาท ที่สำคัญคันนี้เลขไมล์แค่ 91,000 กิโลได้เป็นปี 2019 เครื่องยนต์ 2.4V ขับ 2 คันนี้ ถ้าเกิดใครได้เป็นเจ้าข้าวเจ้าของ และดูคลิปนี้จบนะครับ พี่สามารถตัดสินใจจองออนไลน์กับผมได้ทันที ผมพาดูทุกจุด สนใจคันนี้คลิปนี้อย่าพลาดนะครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ที่สนใจรถครอบครัวมือ 2 ทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับผมปานเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับนำ Fortuner เข้าใหม่เพิ่งชงเสร็จนะฮะมานำเสนอพี่ๆนะครับผมคันนี้สวยมากๆนะครับเป็นตัว Fortuner 2.4V ขับ 2 เลขไมล์ 91,000 กิโลปี 2019 ราคาไม่แรงนะครับ ราคาตามท้องตลาดถือว่าราคาดีมากๆเลย คันนี้ 899,000 บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 15,000 บาทเท่านั้น พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหา Fortuner นะครับสีขาวมุกแบบนี้ที่เพชรยนต์ถ้าเป็นเครื่องยนต์ 2.4 เหลือแค่คันนี้คันเดียว ในราคาไม่ถึง 900,000 นะครับ สวยๆ อีกหนึ่งคัน สีขาวมุกสวยๆ เงาๆ งามๆ คมๆ คันนี้ชงเสร็จใหม่ๆนะฮะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ คลิปนี้อย่าพลาดเลยนะอ่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งครับ ผมปานเพชรยนต์ พนักงานขายที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า 7 ปี ผ่านการอบรมทั้ง SSI Walking Step รวมถึง TSC ของ Toyota นะครับ แล้วก็มีโอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นของ Isuzu นะครับ ผ่านการขายป้ายแดงมาแล้ว 2 ที่รวมแล้ว 7-8 ปี ถ้าเกิดว่าพี่อยากได้การบริการที่ดีเยี่ยม แนะนำให้โทรหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ด้านล่างนี้ 0825713369 นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมจะพาพี่ดูทุกจุด ทุกอนูรูขุมขน ทุกหัวน็อตต่างๆ เลยนะ จุดที่รถมือ 2 ควรดูคลิปนี้ผมจะพาดูนะครับ ว่ารถมีโดนอะไรมาบ้างไหมนะครับ ซึ่งคันนี้นะผมลองตรวจเช็คดูแล้วนะครับ ด้วยตนเองเลยนะฮะไม่มีร่องรอยของการโดนขันไขขยับในหัวน็อตทุกจุดเลยนะครับ รถสวยน่าใช้มากนะคันนี้บอกเลยนะครับในราคาที่ 899,000 บาท ใครได้ไปครอบครองโคตรคุ้มค่านะครับ เลขไมล์ไม่ถึงแสนเลขไมล์91,000 กิโลหายากมากๆเลยนะครับสำหรับ Fortuner เลขไมล์แค่ 90,000 และราคาประมาณนี้ ถ้าได้คันนี้ไปขับครับญาติพี่น้องนั่งได้ เพราะว่าเป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับ รถครอบครัวสวยๆ อีกหนึ่งคัน Fortuner ทะเบียน 5861 ที่สำคัญหลุดจองมานะครับคันนี้เพิ่งหลุดจองมา 2 ครั้ง หลุดจอง 2 ครั้งเนื่องจากเครดิตลูกค้าไปไม่ได้นะครับลูกค้าผมในช่องผมเนี่ยส่วนใหญ่นะมีแต่ลูกค้าเกรดประมาณเครดิตดีมากๆนะครับอย่างเช่นเซ็นไฟแนนซ์ตอนเช้ารับรถกลับเย็นนะครับของผมมีแบบนี้แทบทุกเคสเลยนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าในตัวช่อง YouTube ของผมเองนะครับลูกค้าค่อนข้างที่จะดีมากๆแล้วผมมานำเสนอรถที่ว่าน่าใช้งานนะครับคันนี้ให้พี่ๆได้รับชมเมื่อกี้พาดูรอบคันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงฝากระโปรงนะครับแบบละเอียดกันบ้าง <coughs> ขออภัยนะ เหลี่ยมสันคมฝากระโปรงชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวทั้งสองฝั่งเลยนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมเงาๆคมๆแบบ3เส้นแบบนี้นะครับทะเบียน68 5861นะครับสวยๆนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แบบครบเซตเลยนะครับพร้อมกับชุดตกแต่งที่เป็นโครเมียมตรงไฟตัดหมอกแก้มข้างฝั่งนี้แนบชิดสนิทนะฮะไม่มีอ้าออกรถคันนี้สวยมากๆล้อแม็กนะครับ18 นิ้ว two-tone ปัดเงามานะครับร่องลึกเนี่ยจะเป็นสีเทาดำนะตรงด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบปัดเงามาแล้วนะครับช่วงล่างนะครับค่อนข้างที่จะสวยนะครับเพราะว่าคันนี้เพิ่งชงเสร็จนะฮะสวยมากนะครับยางถ้าเกิดว่าไม่โอเคเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ลองดูก่อนนะฮะเดี๋ยวช่างเขาจะประเมินนะครับบันไดด้านข้างมีมาให้แบบนี้นะครับเหลี่ยมสันคมตัวรถด้านข้างสวยชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม rack หลังคาแบบ built-in แนบชิดกับตัวรถมีมาให้ไฟเลี้ยวเห็นไหมนะครับตรงกระจกมาดูภายในนิดนึงนะครับไม่ช้ำไม่ช้ำนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับปุ่ม multifunction paddle shift มีมาให้แบบครบๆเลยคันนี้นะครับหน้าจอ touch screen สามารถใส่แผ่น CD ได้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้เลยนะครับแอร์ดิจิตอลออโต้นะครับเกียร์ออโต้มาพร้อมกับ Lineartronic นะที่เป็น manual mode นะครับผมเบาะหนังสีน้ำตาลเต่งๆตึงๆครับคู่หน้าปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะมาดูด้านหลังนี่ สวยๆครับแบบนี้นั่งได้หลายคนเป็นรถ7ที่นั่งที่น่าใช้อีก1คันนะครับคลิปนี้เรียวๆเลยนะครับด้านหลังนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆไม่มีอ้าออกนะครับไฟทับทิมด้านล่าง2จุดรวมถึงสปอยเลอร์ด้านบนมีมาให้ครีบฉลาม shark fin มีมานะครับดูไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ Full LED ไม่มีแตกไม่มีร้าวคาดเอวตรงกลางเนี่ยฮะเป็นโครเมียมนะครับรวมถึงนะครับนี่ด้านล่างนะครับไฟทับทิม2จุดมีกล้องมองหลังให้มาเดี๋ยวเปิดดูภายในคันนี้จะเป็นเปิดไฟฟ้านะครับสะดวกสบายนะครับต่อการใช้งานมากๆเบาะนะครับสามารถพับเก็บด้านข้างได้เลยนะครับมิติตัวรถจะดูกว้างขึ้นแต่เนี้ยกางออกให้หมดก่อนนะครับ <coughs> ขออภัยนะ รถสวยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคัน นะครับนี่สักหลาดสวยๆนะครับไม่มีร่องรอยนะไม่มีร่องรอยของการ ขนของเยอะนะครับในเลขไมล์ 91,000 โลถือว่าใช้งานน้อยมากๆไฟด้านหลังเป็นของสแตนเล่นะครับด้านหน้าจะเป็นของไทยโคอิโตะเดี๋ยวผมจะพาดูแบบละเอียดนะครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังไม่มีอ้าออกแบบนี้นะครับสวยๆโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับเดี๋ยวพาดูภายในนะครับแป๊บหนึ่งนี่จุดเชื่อมต่อแก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้ไม่อ้าออกเลยนะครับไฟเป็นแบบไบ LED นะครับ bi-beam LED นะถ้าสนใจคันนี้นะครับ Fortuner 2.4V ขับ 2 นะครับผมตัวนี้ราคาสด 899,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 15,000 บาทเท่านั้นนะได้ปี 19 เลขไมล์ 91,000 กิโลสนใจเบอร์โทรด้านล่าง 082 571 3369 หรือจะ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับ PARNPI 1992 เดี๋ยวไปนั่งด้านในเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะฮะสำหรับที่พี่คนไหนที่กำลังมองหา Fortuner สีขาวมุกไว้ใช้งานนะครับที่เพชรยนต์มี1คันที่นำเสนอเลยคันนี้เลขไมล์แค่นะครับดู 91,786 กิโลไม่ถึงแสนในราคา 899,000 บาทนะ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทเสร็จเป็นที่เรียบร้อยหน้าปัดเรือนไมล์ทำงานแบบว่า สวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นจอ MID นะฮะตัวหนังสือนะครับที่เป็นตัวเลขจะตกแต่งเป็นสีขาวสว่างแบบนี้ตัวเข็มไมล์เป็นตัวสีฟ้านะครับมีปุ่มแจ้งเตือนมีป้ายคำเตือนต่างๆนะครับผมไว้ให้ใช้งานสะดวกสบายมากๆนะครับพวงมาลัยนะฮะตกแต่งด้วยลายไม้ด้านบนไม่มีช้ำแน่นอนนะครับและคันนี้นะผมบอกเลยติดจองมา2รอบเครดิตลูกค้าไม่ได้ไม่งั้นไปแล้วรอในเรื่องของเขาเรียกว่าเนื้อคู่จริงๆนะครับ paddle shift บวกลบมีมาให้เห็นไหมสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็หน้าจอ ขออภัยนะครับปุ่ม multifunction นะฮะทำงานร่วมกับหน้าจอตรงนี้มีมาให้แบบครบเซตแล้วนะครับรวมถึงปุ่ม multifunction ตรงนี้ด้วยนะฮะสวยๆนี่เห็นไหมสวยมากใครสนใจคันนี้นะฮะในราคาไม่แรงหน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับแล้วก็แอร์ดิจิตอล auto นะครับปรับ auto ได้ง่ายๆเลยแค่กด auto อย่างเดียวหรือนะครับจะปรับเป็น manual ก็ได้ขออภัยนะฮะจะปรับเป็น manual ธรรมดาปกติก็ได้ถ้าพี่อยากทำก็แค่หมุน volume ธรรมดาถ้าอยากได้ auto กด auto ให้มันขึ้นเสียเขียวสีไฟไฟเขียวแบบนี้นะครับแต่ถ้าอยากจะเป็นเหมือนเดิมนี่ปรับนิดเดียวครับง่ายๆนะครับรวมถึงนี่ปุ่มอนาล็อกต่างๆไว้ให้ใช้งานนะครับถ้าเกิดว่าใครรับรถคันนี้กับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายการทำงานตรงนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับเกียร์ออโต้มาพร้อมกับ manual mode และอิเล็กทรอนิกส์มาให้แบบนี้นะครับตกแต่งด้วยลายไม้ตรงนี้สวยๆนะครับนี่คือกุญแจนะฮะกุญแจจะเป็นแบบ push start เป็นแบบนี้เลยของ Fortuner นะครับปุ่มเขาเรียกว่า โหมดต่างๆนะครับ Eco Mode Power Mode ระบบกันลื่นไถลมีมาให้แบบครบเซตนะครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้าค่อนข้างที่จะสวยชัดเจนนะครับ cool box มีมาให้นะครับอันนี้จะเก็บความเย็นไว้ให้ได้นะถ้าเกิดเอาเครื่องดื่มเย็นๆแล้วมาแช่ไว้นะครับมันจะเก็บอุณหภูมิไว้ให้กล่องตรงนี้นะครับคู่มือมีมาครบเลยนะครับด้านนี้สวยๆนะครับมีม่านบังแดดมาให้2ฝั่งมีกระจกแล้วก็มีไฟให้แบบนี้นะครับเป็นแบบนุ่มๆเลยนะนุ่มๆเลยแบบ soft touch เลยนะจับตรงนี้มันจะนุ่มๆเนี่ยตรงนี้ครับ นุ่มๆเดี๋ยวให้ดูนี่ นุ่มๆเลยนะครับนุ่มๆนะครับใครสนใจคันนี้นะฮะราคา 899,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 15,000 บาทเท่านั้นสนใจคันนี้นะครับห้ามพลาดเลยโทรมาที่ 082 571 3369 ด้านหลังกว้างๆแบบนี้ครับสังเกตดูนะครับกว้างมากนะฮะรถสวยน่าใช้พร้อมใช้งานนะครับนี่เหลี่ยมสันตัวรถครับด้านในค่อนข้างที่จะวิสัยทัศน์ดีนะครับ เสา A เสา B จะออกโทนเป็นสีเบจเนาะแต่ว่าคอนโซลด้านหน้าจะได้เป็นโทนสีดำแบบนี้แต่ค่อนข้างสวยนะครับค่อนข้างสวยใครได้คันนี้ไปขับนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆเลขไมล์ 91,000 กิโลถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านไม่มีร่องรอยอักขระยันใดๆนะครับรวมถึงนะครับนี่เบาะต่างๆไม่ช้ำเลยนะฮะถ้าเกิดว่าใครได้คันนี้ไปขับดูหัวเข่าผมก่อนขออภัยนะครับผมยังไม่ใส่ถุงเท้าเนาะนะครับเช้าๆนะครับตอนนี้7โมงจะ8โมงพอดีนะครับผมเลยไม่ได้ใส่นะครับนี่สวยๆแบบนี้ถ้าได้คันนี้ไปขับโคตรคุ้มค่าคุ้มราคานะครับในราคาย่อมเยา 899,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 15,000 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทเครื่องยนต์ขออภัยไปพาไปดูห้องโดยสารนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่นะเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องยนต์ขออภัยเมื่อกี้ห้องโดยสารอีกแล้วนะครับเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องยนต์นะครับห้องเครื่องยนต์ก็เดี๋ยวพาดูหัวน็อตต่างๆนะครับทุกจุดเลยนะนี่เปิดก่อนขอสักครู่นะครับเดี๋ยวขอเร็วๆเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเรื่องห้องเครื่องนะฮะนี่คือรถที่ชงเสร็จแล้วความสะอาดสะอ้านนะครับผมมาดูใกล้ๆเลยนะไม่มีนะครับฝุ่นนะครับฝุ่นนิดนึงเนี่ยมีแหละนิดนึงแต่ว่าเรื่องของความคราบสกปรกเนี่ยไม่มีเลยนะครับรวมถึงฝ้าตรงนี้นะครับตรงสักหลาดด้านบนไม่มีฝุ่นแน่นอนนะครับทำความสะอาดเสร็จสิ้นเรียบร้อยหัวน็อตต่างๆนะครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านในและด้านนอกรวมถึงหัวน็อตตรงล่างตรงหัวเครื่องต่างๆนะครับไม่มีร่องรอยเลยนะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยถึงดิวต้องเปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ก่อนออกจากผมเลยนะแล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับนี่เป็นจุดสีฟ้าด้านในแบบนี้นะครับถือว่ายังใช้งานได้อยู่นี่นะไฟเต็มนะครับผมไฟเต็มเลยนะสำหรับคันนี้นะครับใครสนใจรีบทักมานะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆระหว่างโครงสร้างตัวรถกับฝากระโปรงหน้าไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับด้านบนถ้าถูกขันไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีการถอดฝากระโปรงหน้าไปทำสีแต่ถ้าด้านล่างโดนขันนะครับนี่ ควรระวังให้ดีว่าโดนถึงโครงสร้างหรือเปล่านะครับจุดเชื่อมต่อไฟระหว่างโครงสร้างตัวรถนะครับนี่ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับรวมถึงไฟแท้ไฟเดิมต้องเป็นของไทยโคอิโตะเท่านั้นจุดเชื่อมต่อต่างๆนะฮะหัวน็อตไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับคานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะครับนี่ นะครับดูไฟก่อนนะนี่ นะครับหูจุดเชื่อมต่อไฟแท้ไฟเดิมมีโลโก้โชว์นะไทยโคอิโตะตรงนี้นะครับผมเป็นโลโก้ของแท้เดิมโรงงานนะฮะไฟแท้ต้องเป็นของไทยโคอิโตะเท่านั้นนะครับดูนะฮะนี่หัวน็อตนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านในและด้านนอกนะครับนี่สวยๆแบบนี้ตรงนี้ถ้าเกิดมีไอเนี่ยมันจะมีถ้าเกิดมีขันข้างล่างอะครับหัวน็อต ตีได้เลยว่าตรงนี้โดนนะครับตรงนี้จะเป็นตัว R นะครับ R คือสัญลักษณ์ด้านขวาแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นตัว L สัญลักษณ์ด้านซ้ายมีมาให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็แผ่นเพจตรง ห้องเครื่องนะครับเช็คดูแล้วตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดไม่มีตีใหม่ไม่มีตีเพิ่มแน่นอนนะครับรถสวยพร้อมใช้งานแบบนี้มาดูฝั่งนี้กันนะครับ เปิดให้ดูเลยนะครับนี่สปอตเม็ดอาร์คขอแกะให้ดูนิดนึงนะครับนี่เป็นแผ่นเหล็กประกบกัน3แผ่นแบบนี้นะครับจุดเชื่อมต่อ สวยๆแบบนี้นะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้นะครับผมทั้งด้านในและด้านนอกแบบนี้นะครับนี่ตีได้เลยว่ารถไม่ได้ทำมาเดิมมากนะครับเดิมมากๆรถสวยจริงๆนะครับดูฝั่งนี้กันบ้างนะนี่เห็นไหมนะครับ นี่สวยๆสปอตเม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้นะครับถ้าใครได้คันนี้ไปขับนะคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆในราคาย่อมเยามากๆนะครับไม่แพงไม่แพงสำหรับคันนี้ 899,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 15,000 บาทเท่านั้นนะครับที่สำคัญนะดอกเบี้ยพิเศษ 2.39% 4 ปี 2.595 ปี 3.596 ปี แล้วก็ 4.497 ปีเท่านั้นนะครับเปิดไฟฟ้าง่ายๆแบบนี้เหลี่ยมสันตรงนี้นะครับนี่เงาๆคมๆไม่มีบิดเบี้ยว หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านในและด้านนอกแบบนี้โช้คขึ้นสุดลงสุดครับแบบนี้เลยนะครับใครสนใจคันนี้รีบทักมานะครับรีบทักมาเหลือแค่คันนี้คันเดียวในเพชรยนต์ที่เป็นสีขาวแบบนี้นะครับเฉพาะสีขาวเหลือแค่คันนี้คันเดียวในเพชรยนต์แล้วนะครับนี่สปอตเม็ดอาร์คนะครับจุดป้าย พวกบล็อก robot แบบนี้ครับสวยๆเลยนะครับ ใครสนใจนะรีบทักมาได้เลยนะครับเพราะว่าคันนี้ถ้าเป็นสีขาวเหลือแค่คันนี้คันเดียวนะครับเหลือไม่เยอะแล้วนะเหลือคันเดียวที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์ 2.8 นะครับเป็นเครื่อง 2.8 นะถ้าเป็นตัวอื่นนะครับสวยๆนะครับนี่หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านในและด้านนอกสครับเพจแท้โตโยต้ามาให้นะครับที่สำคัญนะครับคันนี้ได้ปี 2019 เลขไมล์ 91,000 กิโลนะครับในราคาสด 899,000 บาทนะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเลยนะครับที่ดูมาเมื่อกี้นะครับรถสวยเดิมนะฮะไม่มีจุดไหนต้องได้ทำต่อนะครับรถเครื่องยนต์ไม่สวิงเดินเบามากๆรวมถึงคันนี้นะครับราคาดีนะฮะเป็นสีขาวมุกราคา 699,000 บาท ได้เป็นตัว Fortuner 2.4V ขับ 2 ปี 2019 ที่สำคัญเลขไมล์ 91,000 กิโล ถือว่าใช้งานน้อยมากๆ ถ้าเกิดว่าใครสนใจคันนี้นะครับ มีแค่คันนี้คันเดียวในเพชรยนต์หลุดจองมาแล้ว 2 รอบ เพิ่งชงเสร็จใหม่ๆ รอเสาร์อาทิตย์นี้ลูกค้าเข้า Walk in มาดูรถจบแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าพี่ดูคลิปจบ พี่สามารถตัดสินใจจองออนไลน์ได้เลยนะครับ เพื่อล็อกรถเพื่อให้รถคันนี้เป็นของตัวเอง ถ้ามาดูรถไม่ชอบไม่เป็นไร ผมคืนจองทุกกรณีอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ลูกค้าผมจะโอนจองมานะครับ ใครสนใจคันนี้ต้องรีบแล้วนะครับผมโทรมาที่ 082 571 3369 add ไลน์มา parnpi 1992 ได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไป รบกวนพี่กดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อย เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะครับ ก็คลิปนี้ถ้าเกิดมีคำพูดใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ